วันนี้ผมก็จะตัดทรงปลาฉลามกัดหูครับ ดูนะครับผมจะตัดให้ดูทรงปลาฉลามกัดหู อันนี้คือหัวปลาฉลามนะครับ นี่ครับหัวปลาฉลาม ปลาฉลามกัดหู ผมก็ออกแบบให้เพราะว่าเด็กคนนี้เขาจะเอาไปเล่นวันลอยกระทง ช่างอ้อนก็เลยออกแบบให้ นี่ครับฟันฉลามครับ อันนี้เขี้ยวฉลาม อันนี้เขี้ยวฉลามนะครับ นี่ครับ ปลาฉลามมันอ้าปาก แล้วนี่เขี้ยวมัน เขี้ยวปลาฉลาม มีสองสามเขี้ยวเลยครับ อืม อืม ครับนี่ทรงเขี้ยวฉลามครับนี่ฟันล่างครับ นี่ปากฉลามครับ นี่ครับนั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวตาทำให้สวยๆเลย ครับฉลามกัดหู อันนี้ครีบฉลามครับเนี่ย ครับรู้อยู่ครับเดี๋ยวผมทำแป๊บเดียวครับ อันนี้ทรงปลาฉลามกัดหูนะครับเนี่ย ผมก็ทำให้ดูชัดๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนายนั่งเฉยๆเดี๋ยวตาทำให้เพราะว่าตาทำให้ไปเล่นงานลอยกระทงพอดีเลย นี่ครับอันนี้ครีบฉลามครับเนี่ย นี่ครีบฉลาม นี่ ครับ ผมทำให้ดูนะครับทรงนี้ผมตั้งชื่อว่า ปลาฉลามกัดหู ทรงมันนะครับ เออนางตรงๆเออ ผมจะทำให้ดู ทรงปลาฉลามกัดหูนี่คือหางฉลามครับเนี่ย หางฉลาม ด้านนี้นะครับ นี่ครับ หางฉลามครับเนี่ย นี่ครีบฉลามนั่งเฉยๆไม่ต้องก้มนะครับ นี่ ทรงฉลามกัดหู ตัวนี้หาดูยากมากเลยครับ ผมจะถ่ายทำให้ดู ทรงนี้เขาเรียกทรงฉลามครับเนี่ย ปึ๊บ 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 ทรงฉลามกัดหูชื่อทรงนะครับ ทรงนี้ อืม ผมตัดให้ดูนะครับนายแบบมาจากกบินบุรีนู่นครับ โอ้พูดผิดครับนายแบบมาจากสุพรรณบุรีครับ มาจากสุพรรณบุรี ทรงฉลามดำกัดหู ฉลามแม่น้ำลึกครับฉลามฉลามน้ำลึกเขาเรียกฉลามดำ ถ้าฉลามขาวนะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกทรงฉลามดำฉลามน้ำลึก กัดหูกินเนื้อคนเป็นอาหารฉลามตัวนี้ ครับผมได้โอกาสผมก็เลยมีไอดอลมีเน็ตขอมาผมก็อยากทำให้ดู ครับ ทรงฉลามกัดหูอันนี้ก็คือ อันนี้คือหางฉลามนะครับเอียงนิดนึงนะครับเออ อันนี้คือหางฉลาม ปึ๊บ ปึ๊บ เขาเรียกฉลามดำฉลามน้ำลึกครับเนี่ย กัดหูเด็ก ถ้าเด็กคนไหนตกลงไปฉลามดำจะกัด อันนี้คือวิธีตัดของช่างอ้อนก็ออกแบบให้ดู ออกแบบให้ดูว่าฉลามดำมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหางฉลาม ครับนะ ฉลามดำนี่เขาเรียกฉลามแม่น้ำลึก นักล่าใต้พื้นพิภพ ใต้ทะเล นักล่าใต้ทะเล ครับ เขาเรียกทรงฉลามดำ ครับผมตัดให้ดูอย่างชัดเลยครับ ทรงฉลามดำครับอันนี้เขาเรียก นักล่าใต้ทะเล ดูนะครับผมให้ดูชัดๆเลยครับ กินจนอิ่มเลยถึงจะโผล่ไม่ค่อยโผล่หายใจง่ายๆหรอกฉลามพวกนี้ มันเป็นฉลามดำ ครับนักล่าใต้ทะเลครับ นี่ครับดูเขี้ยวมันโอ้โห เขี้ยวมันเหลือกินจริงครับเนี่ย ทรงฉลามดำกัดหู ครับ ผมก็ถ่ายทำให้ดูว่ามีไอดอลขอมา อยากจะขอถามช่างอ้อนว่า ตัดทรงฉลามดำกัดหูให้ดูหน่อย ช่างอ้อนก็ทำตามที่คำขอมาของไอดอลแหละครับ นี่นะครับเขี้ยวฉลามดำมันจะเป็นอย่างนี้ ครับดูนะครับนี่ปากฉลามครับนี่ มันจะกัดหู อันนี้ท้องฉลามมันจะมีครีบอยู่อันนึงอันนึงครีบบน นี่ครีบบน ครับ ทีนี้ด้านข้างนี่หูมันไม่ขาดครับ ครับผม เดี๋ยวนะครับผมขอเป็นนายแบบนิดนึงเพราะว่าเขาจะตัดไปแสดงงานลอยกระทง ผมก็จะร้องเพลงประกอบไปสักนิดนึงนะครับ ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันเลวร้ายผมมันยากไร้ผมมันคนบ้านนอกผมมันกระจอกผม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 ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมเขามันไฮโซผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนาขี้คาถาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนจะเล่นแกนพินแคนบ้านนาปราประเจ้าคลุกเคล้าคนตม แล้วก็ผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ คนเลี้ยงควายคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกิน หนี้สินพอตัวแม่คงจะกลัวนะไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบมันกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลาตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมครับตัดผม ขอบคุณครับอันนี้เป็นเพลงที่ผมคิดขึ้นเองแล้วก็แต่งขึ้นเองโดยใช้คุณวันชัยเป็นผู้คอนเทนต์ครับ ขอบคุณมากครับนี่คือทรงฉลามครับเนี่ย ดูนะครับฉลามดำ กัดหูครับ ดูนะครับเนี่ย โอ้โหดูหางฉลามดำ ครับผมดูหน้าหน้าในแบบหน่อยครับ มาจากกบินบุรีเป็นคนที่หล่อมากแม่ก็สวยพ่อก็สวย พ่อก็มาอยู่สุพรรณพ่อก็แม่ก็อยู่สุพรรณมาด้วยกันก็ไปด้วยกันเรากลับสุพรรณของเราเถิดหนาครับขอบคุณครับสวัสดี